ด้วยครับ
โอ้โห
อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้าคือเสียนังน้องน้ำตา ยามเมื่อได้ป่าหมอกหวนเถิด แนมฝนหำย้อย แดดอ่อยอ่อยยามมื้อแลง น้องคำแพงคือสิกุ้มใจสับสน หาคนหน้า หาอ้ายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามน อย่ามองมนเลยหัวใจ อ้ายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกล น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้าง เก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินพอเมื่อใด จะไปสู่ขอเอวบ้าง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ว่าเงาเรียงราย น้ำตาอ้ายไหล ส่วนหัวใจอยู่กับน้อง อยากแต่เจ้านั้นเป็นไปไร้ตา อ้ายเอิ้นสั่งนางมากับป่า อย่าลืมอ้ายเด้อ
เสร็จแล้วครับพี่น้อง สุกแล้วครับ
ถ่ายรูปหนูด้วย
หมกหน่อไม้ครับผมพี่น้อง
ถ่ายรูปหนูด้วยครับ
โอ้โห แซ่บๆ นำกันนะครับ
อุ้ย ถ่ายรูป
แต่ฟ้าที่ฟ้าเงา